วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาเริงวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าว เนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Video Conference จากวังไกลกังวลไปยังกรมการข้าว เกษตรกลางบางเขน กรุงเทพมหานคร และหน่วยงานในสังกัดกรมการข้าวที่มีที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคอีก สี่ แห่ง ได้แก่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชร ศูนย์วิจัยข้าวสกลนคร ศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรี และศูนย์วิจัยข้าวพัทลุง ทางนี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ เนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ไปทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และทรงหว่านข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกำหนดจัดงานขึ้นทุกปี เพื่อประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของข้าว ในฐานะพืชที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมายาวนาน และเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ เทคโนโลยีการผลิตข้าวแบบครบวงจร ตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวนา และเยาวชนชาวนาผู้สืบทอดการปลูกข้าวต่อไปในอนาคต โอกาสนี้มีพระราชดำรัส
ข้าวเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยทั้งประเทศ รวมทั้งพลเมืองของโลกอีกจำนวนหนึ่ง ข้าวจึงมีความสำคัญในฐานะเป็นอาหารหลักของมวลมนุษย์ แต่ที่มีความสำคัญยิ่งกว่าคือผู้ปลูกข้าว คือเกษตรกรทั้งหลายที่มาร่วมในงานนี้และที่ไม่ได้มา ท่านทั้งหลายมีความสำคัญในฐานะนะเป็นผู้ผลิตอาหารให้คนได้อิ่มท้อง มีร่างกายแข็งแรง มีความสำคัญที่ช่วยให้ชาติไทยเราพึ่งพาตนเองได้ในเรื่องอาหาร และมีความมั่นคงด้านอาหาร ในยามที่เกิดวิกฤตการณ์ใดๆ ก็ไม่ต้องกลัวว่าอาหารจะขาดแคลน เช่นในขณะนี้เกิดเชื้อโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิดระบาดไปทั่วโลก ในประเทศไทยก็มีความรุนแรงไม่ใช่น้อย การคมนาคมขนส่งทั่วโลกไม่สะดวกหรือหยุดชะงัก ถ้าเราผลิตอาหารเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาจากภายนอกเป็นส่วนมาก ประเทศเราก็จะเดือดร้อนเพียงใด ผู้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว รวมไปถึงที่ปลูกพืชผักผลไม้ เลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหาร จึงสมควรได้รับการสรรเสริญว่าเป็นผู้ที่มีคุณแก่ประเทศชาติ และคนในชาติเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ท่านทั้งหลายยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ ในข้อที่ช่วยให้เกิดความมั่นคงด้านอาหาร ที่โลกกำลังรณรงค์ให้เกิดขึ้น เพื่อขจัดความหิวโหยในหมู่ผู้ด้อยโอกาส สถานการณ์โรคระบาดในประเทศเหล่านี้ยังคงรุนแรง การพบปะกันจึงต้องจัดการในลักษณะนี้ ขอให้ทุกท่านระวังรักษาตัวให้ดีอย่าประมาท ทุกท่านพึงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันต่างๆ เพื่อความปลอดภัยทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น และเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม ขอให้ท่านทั้งหลายสมัครสมานสามัคคีกัน และมีกำลังใจที่จะผลิตข้าว รวมทั้งพืชสัตว์อาหารอื่นๆ ไม่ว่าจะผลิตขายหรือเพื่อบริโภคในครอบครัว ก็ถือว่าดีทั้งสิ้น เพราะแสดงว่าเราพึ่งพาตนเองได้ ปัจจุบันมีทหารในโครงการทหารพันธุ์ดีมาช่วยผลิตอาหารอีกแรงหนึ่ง ซึ่งก็สามารถทำให้ทำได้ผลดีและช่วยเหลือชุมชนได้มาก ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจ มีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยอันตรายทั้งหลาย ขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั่วกันตลอดไป
ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการภายใต้แนวคิด วัฒนธรรมภูมิปัญญานำชาวนาสร้างสรรค์นวัตกรรม เป็นการรับชมนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ ในรูปแบบเสมือนจริงหรือ Virtual Exhibition ไม่ต้องไปสถานที่จริงทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค ได้แก่นิทรรศการความก้าวหน้างานวิจัยและพัฒนาข้าว การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่สำหรับการพัฒนาการผลิตข้าวในยุคเกษตร สี่จุดศูนย์ สถานที่จัดแสดงณกรมการข้าว กรุงเทพมหานคร นิทรรศการสาธิตการปลูกข้าวโดยใช้รถปักดำไร้คนขับ และสาธิตการฉีดพ่นสารโดยใช้รถ และอากาศยานไร้คนขับ สถานที่จัดแสดงณศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรี นิทรรศการการใช้ชีวภัณฑ์เชื้อแบคทีเรียปฏิปักษ์เพื่อป้องกันโรคข้าวที่สำคัญ สถานที่จัดแสดงณศูนย์วิจัยข้าวสกลนคร นิทรรศการกระบวนการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย สถานที่จัดแสดงณกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวลานตาบัว จังหวัดกำแพงเพชร และที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตร นิทรรศการวิถีชีวิตชุมชน การทำนาริมทะเลสาบสงขลา หาดตำปำ จังหวัดพัทลุง ใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มผลผลิตข้าว สถานที่จัดแสดง ณ ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุง ผู้ที่สนใจสามารถรับชมกิจกรรมต่างๆ ได้ทางระบบออนไลน์ ผ่าน Facebook Fanpage Rice News Channel ไปจนถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสามารถรับชมงานในรูปแบบนิทรรศการเสมือนจริง หรือ Virtual Exhibition ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไรซ์เดย์ สองห้าหกสี่ ดอท คอม หลังจบงานกรมการข้าวจะนำเทปบันทึกการถ่ายทอดสดไปเผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Rice News Channel.
ในช่วงบ่ายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาเริงวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยกรรมการสภากาชาดไทยประชุมอยู่ณห้องประชุมใหญ่อาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานคร โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทยรายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทยรายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิตอวัยวะและผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ รายงานการดำเนินงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่และการจัดหาจัดสรรจัดบริการวัคซีนโควิด สิบเก้า สภากาชาดไทยเป็นองค์กรสาธารณกุศลดำเนินการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามหลักกาชาดสากล มีภารกิจหลักในการบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัยบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยบริการโลหิตและส่งเสริมคุณภาพชีวิตมีหน่วยงานทั้งในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ สภากาชาดไทยจะมีความพร้อมในการให้การสนับสนุนการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนสามารถร่วมเป็นอาสาสมัครกับสภากาชาดไทยในการสนับสนุนการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ โควิด สิบเก้า ดอท เรดครอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอบถามสายด่วนหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก สี่